ความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำกัณฑชาดกมาเผยแผ่ให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง เรื่องราวของกัณฑชาดกก็มีว่ามี หญิงแก่คนหนึ่ง อยู่ในเมืองพาราณสี เป็นหญิงยากจน เป็นคนชรา แต่ก็ได้ เลี้ยงลูกโคไว้ตัวหนึ่ง เป็นโคสีดำ เลี้ยงจนเจริญเติบโต คอยหาข้าวหาน้ำให้กิน มีอะไรก็กินกันไปด้วยกันจนโคนั้นโตขึ้น โคเมื่อโตขึ้น ก็เห็นใจหญิงชราแม่ของตนว่าเป็นคนแก่เป็นคนยากจน ไม่มีอันจะกิน แล้วก็คิดจะช่วยเหลือ วันหนึ่งก็ ไปเดิน อยู่บริเวณหน้าถ้ำ เผอิญว่ามี พ่อค้าเกวียน ค้าขาย สินค้าด้วยเกวียน500 เล่ม มาติดหล่มอยู่หน้าถ้ำ โคที่เขาเทียมกันมาก็ไม่สามารถที่จะลากขึ้นจากหล่มได้ พ่อค้าก็เลยเดินไปหา โคกันทะ แล้วก็บอกให้ช่วย ลาก เกวียนที่ติดหล่มให้ที ไปเห็นว่าหน่วยก้านน่าจะเป็นพญาโค จะเป็นโคที่มีรูปร่างแข็งแรงจะมีกำลังแข็งแรง ถ้าลากได้เนี่ยจะให้เงิน 1,000 ตำลึง โคก็เดินตามพ่อค้า เกวียนไป พ่อค้าเกวียน ก็ผูกเกวียนแล้วก็ เอาโคกันทะ ผูก แล้วก็ให้โค กันทะ ลากเกวียนไป โคกันทะก็ลากเกวียน ขึ้นจากหล่มไปได้ จนหมด พ่อค้าเกวียน ก็เอาเงินใส่ห่อ500 ตำลึงผูกคอโค โคก็รู้ว่าถูกโกง ก็ไปยืนฝางทางไว้ ไม่ให้ขบวนเกวียนไปได้ พ่อค้าก็รู้ว่าโคนี่รู้ทัน ก็เลยเอาเงินอีก500 ตำลึงไปใส่แขวนคอไว้จนครบตามที่กำหนด โคกันทะเมื่อได้ เงิน 1,000 ตำลึงแล้วก็วิ่งไปหายายผู้เป็นแม่ แล้วก็มอบเงินให้ยาย แล้วก็อยู่ด้วยกัน อย่างผาสุกเรื่อยมา เพราะว่าโครู้จักบุญคุณที่ยายได้เลี้ยงจนเจริญเติบโต ในชาติสุดท้ายยายเกิดมาเป็น ภิกษุณีชื่อว่าอุบลวรรณา ส่วนโค ชาติสุดท้ายได้เกิดมาเป็นพระพุทธเจ้า อาตมาภาพนำมาเจริญพรให้ญาติโยมได้รับรู้รับฟัง ถึง พระโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญบารมีในอดีตเจริญพร